สวัสดีครับสวนกิตติธราครับผมเจอกันกลางดึกเลยกลางวันไม่ค่อยมีเวลาครับช่วงนี้งานมันเยอะมันหลายอย่างอ่ะวันนี้จะพาเพื่อนมาดูครับว่า เวลาผมเปิดไฟไม่ให้ผักยืดเนี่ยมันได้ผลหรือเปล่าช่วงนี้เพื่อนๆก็อาจจะเหมือนผมเนาะ แต่บ้านผมฝนไม่ตกนะครับแต่ไม่มีแดดแดดไม่พอเลยยืดหลายตัวทีนี้ผมก็เปิดไฟช่วยอย่างที่ผมทำคลิปหลายๆคลิปเนาะวันนี้จะมารีวิวครับว่า มันได้ผลยังไงผมเปิดไฟตั้งแต่พระอาทิตย์ตกดินผมก็เปิดเลยนะเพราะบ้านผมที่ผมอยู่สวนนี่ก็คือโซลาร์เซลล์ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับจะไม่มีไฟฟ้าไม่มีประปาแต่เราผลิตใช้เองทีนี้จะพามาดูครับว่ามันเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวพาเดินไปดูข้างในนะขออนุญาตสลับกล้องครับผม อืมโชว์ที่นั่งหน่อย นี่ฮะอืมอวดที่นั่งนิดนึงอ่ะเดี๋ยวพามาดูผักครับ โรงหน้าบ้านเก็บไปครึ่งนึงแล้วก็ปลูกครึ่งนึงแล้ว ตรงนู้นเลยไม่ได้พามาดูพามาดูโรง ยาวทางนี้เลย ฝนตกครับเมื่อกี้ก็ตก ตกสามสิบนาทีแต่ตกไม่แรงนะครับแต่ข้างในไม่เป็นไร ท้ายสวนนั่นก็เพิ่ง อ่า ใส่ปุ๋ยไปเมื่อกี้เป็นปุ๋ย A พรุ่งนี้จะใส่ปุ๋ย B ชุดนี้ที่ผมทำคลิปเพื่อนๆดูว่ามันยืดเพราะว่า ช่วงที่เขากำลังโตเนี่ยผมไม่ได้เปิดไฟช่วยตอนกลางคืนสามวันแค่สามวันแค่นั้นเองครับรู้เรื่องเลยยืด นี่แต่ช่วงที่ผ่านมาก็มีแดดบ้างฟิเลมันก็เลยเหมือนจะดีหน่อยทีนี้อารุ่นเดียวกัน Red Oak Red Oak ไม่เป็นไรหรอกครับไม่ยืดหรอกพวกนี้สวยเดี๋ยวดูรากหน่อยซึ่งไม่เคยเปิดดูเลยนะเนี่ยตั้งแต่ปลูกมา เหมือนเดิมฮะรากผักผมก็อย่างเงี้ยอ่ะไป พามาดูตัวที่มันยืดดีๆเลยก็คือพวก Green Oak นี่เกือบถึงนะฮะ นี่อันนี้คือผมเปิดไฟช่วยตลอด เห็นไหมครับผลของการเปิดไฟช่วยตลอดแล้วไม่ได้มีการแบบหยุดเปิดตอนที่หยุดเปิดต้นมันเล็กมากมันเล็กอยู่ตอน รุ่นที่ต้นตรงนู้นที่ผมว่าไม่ได้เปิดสามวันเนาะเออตอนนั้นนี่มันเล็กอยู่เพราะรุ่นจากรุ่นนั้นมารุ่นนี้หายไปหนึ่งรุ่นผมให้ลูกสวนปลูกนะตัวเองก็มาปลูกรุ่นนี้แต่รุ่นนี้ตัวเองปลูกแค่ครึ่งเดียว Green Oak Red Oak อยู่โดดฝั่งนู้นกับตรงนี้แล้วก็ฟินเลย์อ่ารุ่นนี้เจ้าของปลูกแค่ สามตัวส่วน Green Cos หลงมาต้นเอ้ยสองต้น Green Cos เดี๋ยวพามาดู Green Cos ที่มันหลงมา นี่ นี่ Green Cos ที่หลงมาอืมนี่ฮะฟินเลย์ก็ ไม่ยืดเท่าไหร่นะครับก็ถือว่าไม่ยืดเท่าไหร่แต่ก็สวยอยู่ถ้าเทียบกับช่วงที่ไม่มีแดดแบบนี้ อ่ะหลักๆที่ยืดก็คือ Green Oak เนี่ยอืมดูฮะพอเราเปิดไฟช่วยเสร็จ การที่เขาเคยยืดขี้ริ้วขี้เหร่เนี่ยนี่ฮะเป็นปกติแล้วฮะไม่ยืดใบเงาสวยเลยทีเดียว เพราะตอนกลางวันเนี่ย แดดไม่พออยู่แล้วเพราะว่า มันไม่มีแดดบ้านผมมันไม่มีแดด มันไม่มีอย่างช่วงที่ผ่านมามันไม่มีจริงๆคือผม ก็ ไม่กล้าเปิดไฟกลางคืนเพราะว่าไฟที่มันชาร์จเข้าเพเข้าแบตผมเนี่ยที่บ้านผมใช้โซลาร์เซลล์เนาะมันชาร์จไม่เต็มที่ผมก็กลัวมันไม่มีใช้ตอนกลางคืนเพราะว่า กลางคืนผมเปิดพัดลมสองตัว ทั้งคืนเลยแล้วก็ อาบน้ำแปรงฟันอะไรพวกนี้จะใช้ปั๊มอัตโนมัติผมกลัวว่าไฟมันไม่พอ ผมก็เลยไม่กล้าเปิดไฟตรงนี้เพราะเปิดตรงนี้หลายคนว่าเปิดไฟนิดเดียวเองพี่ ผมเปิดหลายหลอดมากครับฝั่งนู้นก็เปิด หน้าบ้านผมก็ต่อเปิดมั่วไปหมดเลย เพราะว่าเห็นว่ามันเป็นไฟฟรีเนาะผมก็จัดเต็มเลยครับเดี๋ยวมันก็ชาร์จเองแต่ก็มีบางช่วงที่ มัน มัน มันชาร์จไม่พอไม่กลัวไม่พอใช้ก็เลยไม่ได้เปิดมันก็ทำให้ผักยืดแต่ถ้าเปิดก็ดูฮะเนี่ยก็รุ่นรุ่นเดียวกันเนี่ยฟินเลแทนที่เขาจะยืดขี้ริ้วขี้เหร่มันก็ยืดแบบพอดูได้พอไปได้พอไปวัดไปวาได้ นี่ฮะเปิดไฟช่วยผมเปิด ตั้งแต่ พระอาทิตย์ตกดินก็เปิดเลยแล้วก็ทำคลิปตอนนี้ เอ่อไม่แน่ใจวันที่เลยไม่ได้ทำคลิปสองวันแล้ว ไอ้พรุ่งนี้หมอนัดวันที่ วันที่ เจ็ดหรือเปล่าเนาะผมไม่แน่ใจวันที่เลยครับ ไม่เจ็ดก็เก้าเนี่ยผมไม่แน่ใจอ่ะไม่ไม่ลงวันที่แล้วกัน ก็ทำวันนี้พรุ่งนี้ผมออนก็ไปเพื่อนๆดูถ้าเป็นดูย้อนหลังก็ไปดูข้างล่างว่า คลิปมันวันที่เท่าไหร่อ่ะเอาตรงนั้นแล้วกันเพราะว่าส่วนใหญ่ผมทำคลิปวันนี้พรุ่งนี้ผมก็ออน อันนี้ผักชีครับ ผักชีอันนี้แค่ปลูกดูพรุ่งนี้ก็เฮ้ยอีกสองพรุ่งนี้หรือไม่ก็อีกสองวันนะหมอไม่นัดก็เก็บหมดก็จะลงขึ้นช่ายทั้งหมดขึ้นช่ายจะอยู่ฝั่งนู้นขึ้นช่ายสวยมากเลย ถ้าขึ้นช่ายไม่โดนแดดเอ้ยไม่โดนฝนเนี่ยไม่มีโรคเลยนะครับผักชีเหมือนกันเนี่ย ไม่ผมไม่ได้ใช้ยาอะไรเลยนะครับเนี่ยตรงนี้เพราะว่าผมใช้วิธีการความเข้าใจของเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำโรงเรือนเรื่องปรับสภาพแวดล้อมต่างๆ จะไม่ใช้ยาเลยส่วนหนอนแมลงไม่ต้องกลัวครับเดี๋ยวผมทำคลิปให้ดูว่ามีวิธีป้องกันจัดการยังไง อืมต้นพันธุ์ก็ไม่ยืดครับ อืม Green Oak Red Oak ฟินเล cos butterhead นิดหน่อยผมก็ปลูกตามออเดอร์ร้านนี่แหละ ขึ้นช่ายยังไม่มีเวลาลงนะฮะเนี่ยมันเยอะมากเลย อืมอันนี้เราเข้ามาเอานิดหน่อย Red Oak Green Oak นิดหน่อยแล้วก็ cos นิดนึงอืมแค่นั้น รุ่นหลังคีบลงฟองน้ำพรุ่งนี้รุ่นนี้ก็เลยแบบ มีมั่งไม่มีมั่งอ่ะวันนี้ก็มารีวิวครับว่าถ้าเปิดไฟช่วยตลอดมันก็จะเป็นเหมือนฝั่งนู้นแต่ถ้าผมมีการไม่เปิดไฟบ้างสักสามวันมันก็จะเป็นเหมือนฝั่งนี้ นี่หายไปไหนก็เก็บขายนี่แหละครับขายทั้งสภาพยืดนี่เลยผักยืดก็ขายได้ราคาเดิมนั่นแหละครับแต่ว่าถ้ามันยืดมากผมตัดรากให้เขาแค่นั้นแหละครับเพราะว่ามันแพ็คยากมัน มันยาวอะเนาะก็ ตัดรากให้เขาก็จะเก็บส่วนที่ยืดมากๆไงไป ก็จะเอาไว้ที่ไม่ค่อยยืดอันนี้ขนาดไม่ค่อยยืดนะครับเนี่ยพูดแบบไม่อายปากเลยดูนี่ คือคืบหนึ่งเนี่ยโอ้โหยาวเลยทีเดียวอ่ะเปิดไฟช่วยใช้ได้ช่วยได้ครับอย่างฝั่งนู้นที่ผมเปิดตลอดคือการเปิดช่วยเนี่ย พยายามเปิดให้มันได้บ่อยๆเปิดให้มันได้ทุกวันถ้าลืมเปิดหรือไม่มีเวลาเปิดมันจะเป็นเหมือนผมในส่วนตรงนี้ ยิ่งผักโตมากๆเนี่ย ที่เขาจะยืดเลยก็คือแดดไม่พอหรือไม่ก็น้ำในรังมันลดเนี่ยเขาจะยืดแน่นอนเลยก็ดูเอานะครับตรงนี้แต่ถ้าน้ำในรังลดดูไม่ยากครับดูใบมันจะเหี่ยวเหี่ยวแห้งๆมันมันจะไม่สดชื่นก็ดูตรงนั้นเอาอ่ะคลิปนี้ก็พาเพื่อนมาดูผักสลัดตอนกลางคืนที่เปิดไฟช่วยยืดไม่ยืดก็ดูเอาเหมือนที่ผมพาดูแหละผมก็ลืมพาเดินไปดูฝั่งนู้นที่ผมปลูกต่อไปแล้ว นะไม่เป็นไรเดี๋ยววันหลังทำคลิปอื่นผมก็เปิดเดินดูเหมือนกันเนี่ยเดินดูเหมือนเดิมให้เพื่อนดูว่าเออมันเป็นแบบนี้นะอย่างนี้นะเพราะผมทำขายผมไม่ได้เน้นจำนวนนะครับผมไม่ได้เน้นปริมาณผมเน้นคุณภาพผมส่งร้านที่ผมส่งประจำ เพราะว่าการที่จะมีลูกค้าประจำก็คือเราจะต้องมีผักตลอด แค่นั้นเลยครับเน้นเน้นผักจะยืดไม่ยืดร้านเขารู้อยู่แล้วครับว่าช่วงเนี้ย ผักเป็นแบบไหนยังไงแค่เรามีผักที่มีคุณภาพให้เขาเขาก็รู้ว่าเราพยายามปลูกให้มันดีที่สุดแล้วแหละแต่บางทีปัจจัยที่มันคุมไม่ได้เนาะอย่างฝน เออโรงเรือนก็ทำให้มันโอเคแล้วก็อย่าง เอ่อแดดไม่พอก็เปิดไฟช่วยเอานี่อย่างส่วนตรงนี้ อืม ให้ดูต้นใหม่ นี่ไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะ ถุงดำรั่วเปลี่ยนแล้วยังรั่วเลยนี่ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนี่น้ำธรรมดาเลยก็จะใส่พรุ่งนี้เช้าครับเพราะว่าวันนี้มันดึกแล้วพอดีผมใส่ปุ๋ยฝั่งนู้นเสร็จซักผ้าเสร็จก็มีเพื่อนหลายคนโทรถามโทรปรึกษาอะไรเยอะมากครับโทรศัพท์แทบไหม้เลยทีเดียวอ่ะเพื่อนคนใดในผักสลัดอยู่เจอปัญหาคอมเมนต์ถามนะครับหรือโทรมาคุยมาปรึกษาก็ได้ครับพี่ ไม่ยากเพราะว่าผมก็ไม่ได้คิดตังค์หรอกอย่างน้อยเพื่อนไปปรับใช้ก็มีผักขายอ่ะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ